วาบส้มตำ
อร่อย
อร่อยส้มตำ
ก็บึ้งไอ้ก็อาจารย์ไม่รังอะไรนะงามบิก็จ้าเอาเฮ้ยก็เฮ้ยไอ้เฮ้ย ไอ้กำบักก็ไปเลยนะ
รสชาติไอ้ต้องเผ็ดตัดหวานหน่อย
เออ
ไม่เค็มไปนิดนึง
นิดเดียวไปว่าไปรักแค่นิดเดียวไม่ใช่ไปลาเบื่อ เอาไปจ้ากับเข้มๆใช่ แต่เราเพื่ออันเข้ามาประกอบไปคือจะเอางัดจะเอาจ้า งำ โอ้จับขึ้นไปเออไปเออ
ไม่ada yang ngono.
มากินส้มตำก็ได้ตังค์
อืม
อูกูกู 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 อูกูกู
ข้าก็กินคือย่างให้ไหม
มากินส้มตำครับได้ตังค์ด้วยเนี่ยตาเหลียวให้20 บาท
ไว้ชมกับปากค่ายโลกอาเกอร์ก็บุกจ้ะก็ก่อยกับปากค่ายอาเกอร์กูค่ายอย่างเงี้ยไง
ไม่ได้ผ่า
ก็ได้กินผ้าก็กินผ้าก็ไปเออผ้าก็คือผ้า
เจนเรา
ก็เอากับปัดกับมือ อยากแค่
เป็ดจะเบิ้งถึงป้าให้
จักก็คือกง
ป่ะรอ
ปานะทุเรียนนะ กรีดปืดปืด
ไปเถอะบึเธอด้วยดึงก่อนยาย
เจ๊
มีดยายไม่คม
ไปจ้าอ้อ
เนี่ยไปคมเป็นหม้อไอ้ปืด นี่เป็ดแก๊ส
Apa? Cô aja paham cô.
เป็ดแก๊ส บึ้ง ไปบึ้งไป
กูสำเนียงอยู่ไว้
Cô ngapa cô ngapa cô.
เออไม่กินหรอก ไม่กลัวเราก็ยากกันนะ
ตัดจกแค่หน้าพืชเลยวะ
Với ai cô khóc.
อ๋ออ๋อดุงนูมัน
Cô nghe cái hông á.
กี้
Nghe kêu nghe bạc kia
โอ้
mong.
กินผักชีลาวไม่เป็นเหม็น
Ê, aku gomไปก็มาngó cái cả ngó liếu em.
ไม่ชอบกินมัน
Mà mang ngó gom. Cha cái nó quay cả bứng kìa. Cha, không có cười cha, mình có phải cha. Không cóประโยชน์เลยนะ น้ำมันซอนจะหาเจ้าก็แปะ อดีตวันอ่อน Cô bưng cha nhỏ mà rang rang nên cha đỡ hở em có cô bưng nhỏ có cô rất
เค็มบิ
không mong tự cả đã
อ่า
cái pháp tự dở
ว่าอะไรที่แล้ว บ้านเนาะ เดี๋ยวซับขนุนบ่
ขนุน
บ้านซับขนุนบ่
ไหน บ้านไหนซับขนุน
โซอี
บ้านใคร
โซ เรลาเลี้ยว บ้านเนาะ
เดี๋ยวเลี้ยว
บ้านหัวถนน
บ้านหัวถนน
นาสนได้เลยไปสดถึงเงิน
หัวถนน
เฮ้ยยำจะเตะ ที่ไม่
นางให้น้อยปีใหม่บันเอง
ละ จะไหนnó liếu dù chi đi cái sắt tê bả liếu
จะให้ละสุให้คือ
เราจีตังคนแก่นหน่อย ปะกี้ดา อ้อม
Con plợ cái ta ơi là nhằm thì bưng cha đôi có răng
ปะกี้
ที่เตียนก็
แต่ทับได้ปะกี้บ่แส
Ô đa
ดาเล็กบึ๊บ
đang cái nào một đúng ai nó.
อืม อำเภอปะทายจีตังโตมันเอาอะปีไม้ปะทาย ทะลุ
ไปก็ให้นะนะก็ให้คนที่พอ
<coughs> ทะลุมุกดาหารอำเภอปะทายจีตังโต
ลงน้อยง่ายบุญแล้วก็ตะวันครึ่งแล้วก็
ขนุนครับขนุน
ผู้สิ
เดิม
เทพธิดา
ดงเทางามเออ
งามแม่ แม่ไปงาม
เอกเจียนแรง
งามเอง มันสุกยังไม่เต็มที่
เออก็
มันหวานอยู่มันสุกไม่เต็มที่
แล้วอะไรเดินเจนแรงๆ
ไว้อีกคืนนึง
จ้าเดี๋ยว
แจ้เลี้ยมมองเกิดกันแนง แจ้บีวี
บูบูเลยคลึกมัน
เออ เล่นนักกูกลุบกลุบ เล่นนักดาอยู่อะเงียบเปล่าวะ ปานี่จนว่าชิน
ใจนะคุณเมื่อกี้ ใส่
อืม
เออ
โอ้ไอ้คนก็ใส่ได้แต่
กลองไงอบ
วางอะเดี๋ยวอบยาเอ็มงอ
อันนี้ เราอันเจนอยู่
ละห้อง
งาม
งาม สุกมันยังไว้อีกสักคืน ไว้สักคืนสองคืนนี่หวานแล้วนี่
อ่าได้
<coughs> เนื้อมันแน่นไหม
การจะนพอไอ้ตัวเองก็จำหา
แข็ง
กาเตี้ยเรามาปลายคุณลง สิ แค่เรากะมากาโดย เอาไปกาโดยกาก็